สวัสดีครับวันนี้ช่อง Channel นะครับ
เอ้ย
วันนี้เรามาที่สวนนะครับ ตอนนี้มาดักไฟ
ดักไซคืออีหยังค่ะคุณ
กลางคกหนัง
ดัก เฮ้ยดักคางคกเรากลัวเรากลัวคางคก นี่คืออืม อืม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  ดักไซมันทุกคนเรียกว่าอะไรกันเหรอคะบอกหน่อยนะ เราอยู่ภาคใต้นะคะ พูดใต้หน่อยๆก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ นี่คือบ่อน้ำเขียวมรกตนะคะ และนี่คือบ่อน้ำเขียวมรกตนะคะ ก็คือคลิปแรกที่เราทำกันนะคะ ฝากติดตามมาด้วยนะเราทำครั้งแรกนะติดตามด้วย ช่องอะไรคะ
ลิม Channel อลิม Love Channel
Love Channel นะคะกับ Leem Channel และ ปา Channel นะคะ ดิงดิงดิง
มันโยปันปื้อมันโยปัน
ดูคางคก
มันรึงมันรัง
ว้ายคางคกน่ากลัว คนก็ดูคางคกดิทุกคนดิดูคางคกดิ มันดิ้นอยู่ทุกคน นี่คือช่องนี้คือล่าสัตว์ค่ะ
เมากีล่า
ตามด้วยนะคะ เมากีล่าสัตว์ มันกำลังจะออกแต่มันออกไม่ได้นะคะ เห็นกันบ้างเลย นี่คือว้ายน่ากลัวว้าย
ในวะ
เราก็ไม่มั่นใจ
สวัสดี
คือเขาเข้าไปดูนะคะแต่มันจะแบบว่า ตลกตลกนิดนึง ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสิบ ดีหกสิบแปดนาที ไม่จับขาน่ากลัว
ฟ้าเอาหินมา
ว้าวว้ายว้าย ทุกคนแล้วเป็นคนเกิดกังคกมาใหม่ไหมกลัวกังคกอ่ะ ดูดูเลยค่ะ ทุกคนเขาก็อย่าลืมติดตามมาด้วยนะคะแล้วกลัวกังคกอ่ะ แล้วดูกังคกจะกระโดดไหมคะ ดู แล้วดูแล้วดู ไม่เข้าใจเลยจริงๆทำไมต้องปรับจากคางคกนี้อ่ะ พูดกลางไม่ค่อยเป็นนะคะ ใครพูดเป็นคำนี้ได้ค่ะ ทำไงดีคางคกไม่ออกมาสักทีนะคะมันนิ่งๆอยู่ได้นะคะ ที่จะบอกว่านะคะเราก็ไม่ได้ทำอะไรเลย คือช่วงเราจะเป็นเกี่ยวกับแบบว่าพวก มันไม่ได้เซนทรีเท่าไหร่นะ ทำสนุกสนุกสนานนะคะก็แบบว่า ก็แบบว่าสนุกสนานเราไม่ได้อินทรีมากอะไร เพราะเราไม่ค่อยว่า ช่องเราก็จะทำ เรานะคะจะไม่เรานะคะจะทำวันเอ่อไม่รู้เหมือนกัน ทำทุกวันอะไรเดี๋ยวไม่แน่ใจต้องมาดูกันก่อนนะคะนี่คือคลิปแรกของเรา ติดตาม ดูค่ะ ถ้าเราจะเกี่ยว Love Love Channel นะคะก็คือพี่แก อืม for for พี่นะคะ ทำไงดีคะทุกคน ตอนนี้คือมดคันกัดมาอ้ายมด มดกัดแล้วทุกคน ยุงกัดยุงกัด ทำไง ยุงกัดแล้วพี่น้องเอ้ยยุงกัดพี่น้องเอ้ย ก็ตอนนี้ค่ะเราก็จะมา คนนี้คือบ่อน้ำสุดที่ เราเขาจะมาดูตรงนี้ค่ะเดี๋ยวคนไหม จะมุงเข้านะคะจะพาทุกคนไปนะคะ ถ้าอยากเข้าไปในรูนี้นะคะ เราก็ต้องเดินทางคน นะคะเดินตามมาเลย นี่นะคะ คือนี่ทางที่เราจะเข้าใช่ไหมคะ มุงกุดนะคะ เราก็จะมาเดินทางนี้กันก่อน เดี๋ยวนี้จะไม่งั้นตกน้ำนี้เดี๋ยวไม่ก็ตกฝั่งนี้ เราก็ถึงที่จุดหมาย นี่นะคะที่จุดหมายของเราทางเข้านะคะทางเข้ามา ทุกคนดูดิมันแบบว่า มันมันแบบ ใน energy มากเลยค่ะ แล้วดูค่ะ โอ้ยโรแมนติก สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูค้นหา จุลิงดีกว่า นี่ค่ะคือข้างในนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะทุกคน ยุงกัดนะทุกคน ยุงกัด คือแบบว่า ปั้มแต่คางคกนะคะไม่เข้าใจ ดู เข้าใจเลยจริงๆนะคะดู พยายามดูไปเรื่อยๆไม่เข้าใจเลยจริงๆทำไมต้องเป็นแบบนี้ ไปดูค่ะ กล้องสั่นนิดนึงนะถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขอ พอดีกล้องมันสั่นนะคะอันนี้
ต้อง channel ต้องช่องฟ้าชันต้องช่องฟ้า
ขออภัย
channel อย่างเดียวเลยนะ
โอ้โหทุกคนเอ้ย ติดตามมาด้วยนะ
อย่าลืมกดไลค์กด แชร์ กด subscribe
คันหมดแล้วค่ะทุกคนไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวค่ะทุกคน
พี่ฟ้าบอกว่าไม่ไหวนะครับ
ไม่ไหว
พี่ฟ้าจะไหวไม่ไหวครับ พี่ฟ้าครับ
เราก็จะปิดคลิปแล้วทุกคนต้องคิด
ที่สวน The Wrong The Wrong
ส่วนเดอะรองป่าเขียวนะคะ เพราะมันเขียวมากดูดิ เขียวติดตามได้นะคะ TikTok ก็ติดตามได้นะคะ TikTok TikTok มีชื่อว่า Leem Leem and ฟาฟานะคะ
นะครับฝากหน้าเฟซติดตามกันด้วยครับทุกคนตาม
ติดตามด้วยนะคะ ติดตามมาด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ใกล้เวลาเค็มทุกคนแล้วฟ้าก็มืดแล้วนะเริ่มมืดแล้วนะเริ่มมืด เนี่ยแล้วดูค่ะ พี่แล้วก็ไม่หยุดเลยค่ะ ปั้มแต่ดักไซเนี่ยนะคะไม่เข้าใจ <laughs> คางคกไม่ออกมาสักทีนะคะไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคางคกไม่ออกมา
อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะคะทุกคนไม่รู้ไม่แน่ใจ มันมั่นใจ คนเราจะถามว่า นี่นะคะคนนี้นะคะ นะคะ พ่อของพี่นะคะพ่อของพี่นะคะนี่พี่คนนี้ค่ะนี่คือนี่คือพ่อ อันนี้ก็คือลูกค่ะนี่แหละค่ะนี่ก็คือลูกที่จับใส่นะคะไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ แก้แวบอีกคลิปทุกคนอย่าลืมติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกด กด กด subscribe ด้วยนะคะ กด follow นะคะติดตาม เราด้วยนะคะเรากำลังจะไปแล้วนะคะ นี่นะคะเรากำลังจะไปแล้วนะคะก็อย่าลืม ลืมมองกล้องหน่อยค่ะ ลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายนะคะ ตามเราด้วยบ๊ายบาย